สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นช่วงท้ายๆปลายๆที่ผมกลับบ้านแล้วก็ได้อยู่บ้านเต็มๆประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ก่อนที่จะรอนแรมสัญจรไปยังพื้นที่อื่นนะครับ เพื่อที่จะพบปะกับญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูง รวมถึงไปทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ได้มีโอกาสมาสำรวจความสุขรอบๆบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพบกันกับหลายๆท่านนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะครับ สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นวันท้ายๆที่ผมอยู่บ้านในเทศกาลสงกรานต์ปี หกห้า แล้วนะครับ ก่อนที่จะสัญจรรอนแรมไปอีกหลายๆที่ก่อนกลับเวียดนาม แล้วก็พาท่านมาดูอีกที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ผมจะเดินมาก็ได้ แต่ก็ <laughs> ใช้มอเตอร์ไซค์ขับมาชิวๆนะครับ ห้าร้อย เมตรขึ้นมาเส้นนี้เรียกว่าคลองเสาธงนะครับ ที่เป็นคลองไหลมาจากเทือกเขาหลวงผ่านคีรีวงศ์ผ่านขุนทะเลลันสกามามาที่หินตกร่อนพิบูลนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือฝั่งร่อนพิบูลนะครับ ส่วนถ้าท่านข้ามสะพานไม้หมาก หรือว่าพานไม้หมากนี้ไปอีกฝั่งที่ตรงหน้าผมเนี่ยก็คือฝั่งอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ แล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่ก็คือกลางคลองนะครับ โครงการดีๆเกิดขึ้นจากสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า นะครับ ที่ทำขึ้นเป็นกำแพงหินป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติของเอ่อการไหลของน้ำจะไหลเป็นตัว S นะครับ หรือว่าทำเป็นวงตวัดคล้ายกับรูปตัว S แล้วก็ส่วนที่คอดของโค้งตัว S นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีกำแพงหิน ก็จะทำให้เกิดการกัดเซาะของชายฝั่งนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเส้นทางน้ำไปทำลายเนื้อที่ของชาวบ้าน ซึ่งเป็นสวนยางพาราบ้าง เป็นสวนผลไม้บ้างนะครับ ในส่วนที่เป็น ส่วนโค้งรูปตัว เอส นี้จึงต้องมีการทำกำแพงหินเพื่อลดการพังทลายของตลิ่งนะครับ และกลายเป็น จุดที่จะสามารถเช็คอินเป็นที่ท่องเที่ยวของชุมชนเป็น จุดสันทนาการของคนในพื้นที่ได้ นั่นก็คือมาอาบน้ำสำเริงสำราญกันที่นี่ โดยปกติคลองเสาธงก็จะมีน้ำตลอดปีนะครับ แต่ว่าน้ำจะมากในช่วงหน้าฝน ส่วนในหน้าแล้งนั้นก็จะสามารถเดินข้ามกันถึง บางจุดนั้นอาจจะมีโขดทรายนะครับ บางจุดก็เป็นแอ่งพอให้ได้อาบน้ำได้ นี่คือความสวยงาม ผมมาในช่วงใกล้ๆพลบค่ำแล้วนะครับ ก็อาจจะเห็น ได้ไม่เคลียร์เท่าไหร่ไม่แจ่มชัดนะครับ แต่ยังมีแสงหลงเหลืออยู่บ้าง เป็นเพราะว่าวันนี้ พี่สาวป้อมของเรานะครับ บอกว่าช่วยมา ถ่ายบรรยากาศอัปเดตให้หน่อย เพราะอยู่กรุงเทพไม่ได้กลับบ้าน แต่เห็น ภาพลางๆแล้วในสื่อโซเชียลต่างๆ อยากให้ผมมารีวิวให้ดูหน่อยนะครับ ไอ้ผมคนมันก็ ใครว่ายังไงก็ไม่ค่อยขัดศรัทธาคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความชอบความรักส่วนตัวก็จัดไป นี่คือ ช่วงนี้ น้ำก็น่าเล่นนะครับ ไม่ขุ่นมากนัก เพราะว่าเป็นช่วงหลังจากน้ำท่วมไป สักสองสัปดาห์ได้ แต่ว่าหลังจากน้ำท่วมก็ยังมีฝนพรำมาตลอดน้ำน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ ลูกหลานกลับบ้านมาเยี่ยมญาติพี่น้อง ก็สามารถมีกิจกรรมสันทนาการในพื้นที่ได้นะครับ จากคลองเสาธงตรงนี้ อยู่ในส่วนของบ้านท่าสารนะครับ แล้วกรมชลประทานมาทำให้ ก็ถือว่า ถูกใจนะครับ ถูกใจคนเสียภาษีอย่างผมอย่างท่านทุกๆคนเนี่ย ภาษีที่จ่ายไปพอเห็นกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวช่วยในเรื่องของการ แก้ปัญหาความเดือดร้อนใกล้ๆตัว อะไรที่เป็นเรื่องส่วนรวมก็เห็นแล้วก็ถูกอกถูกใจไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนเนี่ยก็จะ ทำให้เกิดความสูญเสียกับชาวบ้าน ที่มีพื้นที่ติดอยู่กับ คลองนะครับ บ้านผมหลังบ้านก็เป็นคลองเหมือนกันนะครับในอดีตคลองนี้ก็ใช้ในการสัญจรเป็นหลักนะครับ สัญจรทางเรือเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ บางบ้านเนี่ยอยู่ติดคลองก็หันหน้าบ้าน มาที่คลองนะครับ ปัจจุบันมี ถนนแล้วกลายเป็นว่าหันหลังให้ถนนหันหน้า ให้คลอง แต่เนื่องจากการออกแบบของคนสมัยก่อนก็คือใช้เส้นทางคมนาคมทางเรือเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ หน้าบ้านเป็น ส่วนด้านหน้า เอาเป็นว่าอัปเดตกันแค่นี้ ใครอยากมาเที่ยวบ้านผมเสาธงมาได้ตลอดเวลา มีความสุขรอเราอยู่ทุกๆจุดนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ